น้ำพริกตาแดงกุ้งแห้งค่ะ วันนี้หญิงสวัสดีค่ะ ดีท็อกสูตรลดบวมขับโซเดียมค่ะใครที่ชอบกินอาหารมื้อหนักๆนะคะ
ค่ะ
สูตรนี้หญิงแนะนำเลยค่ะแต่เอาไว้กินก่อนนอนกันนะคะ
ค่ะ
ตอนระหว่างวันหญิงจะกินโกโก้ค่ะได้ทั้งหุ่นสุขภาพผิวพรรณแนะนำคู่นี้ค่ะกระเทียมหอมแดงพริกแห้งเม็ดใหญ่พริกแห้งเม็ดเล็ก
ค่ะ ค่ะ
และกุ้งแห้งค่ะทำกันแบบง่ายๆเลยนะคะ เอาทั้งหมดลงทอดเลยค่ะ ล้างหอมแดงกระเทียมด้วยนะคะ หญิงก็กลัวน้ำมันจะกระเด็นค่ะ ก็เลยเอาฝามาปิดไว้เล็กน้อยค่ะ แล้วก็เอามาผัดผัดทอดทอดในกระทะนะคะ ให้เขามีความสุกใสค่ะในส่วนของหอมแดง แล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมากันเลยนะคะ สุกเหลืองหอมดีแล้วนะคะ หญิงก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำทุกอย่างของเราค่ะ ใส่เครื่องปั่นได้เลยค่ะ หญิงก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ใครจะรอให้เขาเย็นก่อนก็ได้นะคะ แต่หญิงปั่นทั้งที่ยังร้อนๆแบบนี้เลยค่ะทำแบบด่วนๆค่ะ ปั่นให้พอละเอียดประมาณนี้นะคะ หญิงใช้กระทะใบเดิมค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ใส่กะปิลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปแล้วใส่ผงชูรสลงไปเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องเปิดไฟเบานะคะ ค่อยๆเคี่ยวให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ กลิ่นหอมตีขึ้นมาแล้วนะคะ ใส่เครื่องน้ำพริกที่เราปั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไปผัดแบบนี้ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เปิดไฟเบามากๆเลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วชิมรสดูค่ะ ปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะ หญิงใส่น้ำปลาเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำพริกของเราข้นเกินไป ค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ ชิมรสกันตามชอบเลยนะคะ ขาดเปรี้ยวขาดหวานขาดเค็มปรุงกันได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ น้ำพริกตาแดงกุ้งแห้งของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เราไปลวกผักต้มกันต่อเลยนะคะ ก็จะมีมะระค่ะ บวบงูนะคะ มะเขือพวงค่ะ หญิงจะชอบกินมากค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ก่อนที่จะมาต้มรวมกับผักต้องล้างให้สะอาดก่อนด้วยนะคะ หญิงต้มผักรวมกับไข่นะคะ หก นาทีค่ะ พอดีไข่สุกพอดีนะคะ ระดับไข่ หก นาทีจะกำลังยางมะตูมเลยค่ะ เตรียมตักเสิร์ฟน้ำพริกหอมๆร้อนๆของเรานะคะ ใส่ถ้วยพร้อมกับผักเครื่องเคียงแล้วก็ไข่ต้มเลยค่ะ หญิงลวกผักค่อนข้างจะนิ่มเลยนะคะ แต่อร่อยดีค่ะ ไข่ก็ได้มาประมาณนี้นะคะ เมนูนี้ต้องขยำข้าวแบบนี้ค่ะ กินแล้วจะแซ่บมากค่ะสำหรับเมนูน้ำพริกตาแดงกุ้งแห้งนะคะทำหนึ่งครั้งนะคะ เก็บเอาไว้กินได้หลายวันเลยค่ะ จะกินคู่กับหมูทอดนะคะ จะกินคู่กับไข่ต้มไข่เจียว หรือว่าผักสดผักต้มก็เข้ากันหมดเลยค่ะ ผักของโปรดคู่กับเมนูน้ำพริกของหญิงนะคะ ก็จะเป็นบวบงูต้มค่ะ กรอบหวานอร่อยดีค่ะ หญิงชอบกินค่ะ ใครจะทำสูตรของหญิงนะคะ เปลี่ยนจากกุ้งแห้งเป็นปลาหมึกแห้ง หรือว่าเป็นปลาแห้งก็ได้นะคะ หรือบ้านไหนจะใส่แมงดาหรือใส่กลิ่นแมงดาลงไป ก็จะเป็นน้ำพริกตาแดงแมงดาได้เลยค่ะ ขั้นตอนในการทำน้ำพริกตาแดงนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ เมนูบ้านๆธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ทำทีไรนะคะ ก็จะเป็นเมนูเปลืองข้าวตลอดเลยค่ะสำหรับเมนูน้ำพริกกับบ้านหญิงนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ทำติดตู้เย็นไว้นะคะ เอามากินยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ เผื่อบ้านไหนนะคะ ยังคิดไม่ออกว่าพรุ่งนี้เช้าจะทำอะไรกินดี อย่าลืมเอาน้ำพริกตาแดงกุ้งแห้งของหญิง ไปลองทำตามดูนะคะสำหรับวันนี้หญิงขอตัวก่อนแล้วค่ะ สวัสดีแล้วก็บ๊ายบายค่ะ